สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Naruto Battle of Shadow นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือจากอนิเมะเรื่อง Naruto นั่นเองเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในเกมกันนั่นเองท่านผู้ชมครับเกมนี้เราสามารถบังคับตัวละครได้แบบอิสระเลยนะครับนะหรือว่าจะเปิด auto ก็สามารถทำได้เนาะตัวละครเราสามารถเลือกลงได้ทั้งหมด3ตัวนะครับแต่ตอนนี้ของผมมันปลดล็อกแค่2ตัวละครเนาะตัวละครแต่ตัวก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปเช่น Naruto ผม skill แบบนี้ นี่ แบบนี้นะครับ skill นี่ แล้วเราสามารถเลือกบังคับได้นะครับเราจะมาบังคับในส่วนของตัวซากุระก็ได้แต่อีกตัวหนึ่งตัว AI จะบังคับให้เรานะ นี่ซากุระหมัดทุบสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ถูกและดีเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Arknights Call of Duty Mobile Tower of Fantasy Honkai Impact หรือแม้กระทั่งเกมใหม่ Metal Slug Awakening และเกมอื่นๆอีกมากมายที่นี่เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์แบบนี้ นี่กระโดดทืบไปแบบนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะแต่ถ้ามีตัวละครเทพๆเราก็สามารถเอามาเล่นได้เช่นกันนะครับนี่ มันจะเล่นการเล่นก็จะเป็น story แบบนี้แล้วก็กลางจอด้านบนนะครับมันจะมี auto อยู่นะตั้งแต่คูณ1คูณ2แล้วก็คูณ3เลยนะครับตัวคูณ3นี่จะผ่านด่านค่อนข้างรวดเร็วนะครับทำให้เราแบบสะดวกสบายในการฟาร์มตัวด่านเนื้อเรื่องด้วยท่านผู้ชมครับนี่เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะ อธิบายเยอะไปหน่อยใช่ไหมดูครับ คือบางด่านถ้า CP ไม่ถึงแบบด่านเนี้ยจริงๆ CP ผมไม่ถึงนะอันนี้ลองมาเล่นดูก่อนนะครับมันจะใช้เวลาเล่นค่อนข้างเยอะแล้วก็น่าจะไม่ผ่านนะครับเราต้องไปอัปเกรดตัวละครมาเห็นปะอันนี้เวลาหมดก่อน เพิ่งถึงบอสเอง ไอ้ด่านแบบเนี้ยเราต้องไปอัปเกรดตัวละครเนาะ เดี๋ยวลองมาอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ผมเปิด auto แล้วแล้วกันเนาะเราจะได้ดูว่าเราจะผ่านหรือเปล่านะครับด่านเมื่อกี้แหละนะครับ นี่อันนี้ผมเปิด auto เลยนะเมื่อกี้ที่ไม่ผ่านเพราะว่าค่าพลังมันไม่ถึงอันนี้ก็ยังไม่ถึงนะเราไปอัปเกรดมาเท่าที่เราอัปเกรดไหวนะครับแล้วก็ใส่อุปกรณ์สวมใส่ให้ตัวละครแล้วนะครับจะเห็นว่าตัวละคร จัดการได้ค่อนข้างเร็วขึ้นนะ นี่ครับเร็วขึ้นนะคือมันต้องจัดการพวกลูกกระจอกเขาให้แบบรวดเร็วครับเราจะได้ไปสู้กับไอตัวบอสได้ คือตัวละครเราอะ HP ไม่ได้แบบลดอะไรขนาดนั้นนะมีปัญหาแค่แบบเนี่ยมันจัดการช้าครับ นี่8หลอดกับ20วินะไหวหรือเปล่าเหลือ6หลอดแล้ว20วิครับ6หลอด นี่5หลอดครับ โอ้ ไหวไหมเนี่ย4หลอดแล้ว3หลอด skill หน่อย skill หน่อยเฮ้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 ย เรียบร้อยครับทันเหลือ3วิสุดท้าย <laughs> อันนี้คือทันพอดีนะ เกือบไม่รอดเหมือนกันนะท่านผู้ชม gameplay ก็จะเป็นประมาณนี้เลยท่านผู้ชม หลังจากนั้นนะครับก่อนเราจะไปดูสิ่งอื่นนะครับเกมนี้มีระบบกาชาด้วยนะสามารถหาตัวละครได้นั่นเองท่านผู้ชมครับนี่มีตู้แบบทั่วไปปกตินะครับตู้ที่ใช้เพชรนะครับแล้วก็ตู้ในส่วนของแต้มเพื่อนนะครับเวลาที่เรามีเพื่อนส่งพวกของขวัญให้กันนะเราจะได้แต้มตรงนี้มาแล้วก็มาเปิดเนาะ มันมี rate ตัวละครไหมเนี่ย นี่ครับมี rate บอกอยู่นะ สีเขียวสีฟ้าอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ golden นะครับ 3.6% เหรอ ตอนนี้เรามีอยู่แค่ประมาณ 700 เองนะผู้ชม เดี๋ยวเรารับตรงนี้ก่อนรับก่อนเผื่อเพิ่ม ได้ 800 โอเค เรามีแค่นี้นะครับ เอ้ย เรามีแต้มตรงนี้มา1ใบครับเราเปิดก่อนนะครับ เบาๆนะ ผมว่าไม่น่าจะได้ตัวละครแล้วแหละแบบนี้นะครับ ฉากเปิดก็จะเป็นฉากการต่อสู้แบบนี้นะ ปึ๊บ ได้เป็นเศษนะ โอ้ my god เศษนะครับ โอ้ เศษอีกละได้เป็นตัวละครสักทีนะ ครบแล้ว หรือว่าเศษครบก็ไม่รู้นะ โอ้ my god น่าจะตัวละครแล้ว นี่ตัวละครนะครับ เทนเทน โอเคครับ ก็ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีการอัปเกรดตัวละครเนาะ มาด้านซ้ายล่างนะครับ นี่ ตอนนี้เราก็มีตัวละครทั้งหมด 4 ตัวละครเนาะ อันนี้จะเป็นตัวละครอื่นๆนะครับ อย่างเช่น อิทาจิ นี่ครับ ซาสึเกะ เพน นี่ Naruto นะครับ ร่างนี้นะ จิรายะใช่ไหม นี่ Naruto เหรอ มินาโตะ นี่ครับ โอริจิมารุนะ มีหลายตัวที่ผมไม่รู้จักเลยนะ ตัวละครหลักๆก็มาค่อนข้างครบนะครับ มันจะแบ่งเป็นสายด้วยนะ อย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นเหมือนลม อันนี้สายฟ้านะครับ
見とれんなよ。
อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกมันธาตุอะไรเนี่ย ไม่ใช่ดินใช่ไหม
余計な真似を。
อันนี้มันธาตุอะไรอ่ะ ที่เป็นรูปภูเขาอ่ะ ดินเหรอ ปกติมันเป็นธาตุดินใช่ไหม แต่ใช่เหรอ อันนี้ธาตุน้ำนะครับ อันนี้ธาตุไฟ อันนี้แบบธาตุความมืดนะ อันนี้ธาตุแสง น่าจะเข้าใจไม่ผิดก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นธาตุดินแหละ แล้วก็ตัวละครแต่ตัวสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ สามารถทำการอัปเกรดได้เนาะ อย่างเช่นตัวใหม่เลย ตัวนี้แล้วกันเนาะ ตัวใหม่ที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ เฮ้ย ได้สีนี้เลยเหรอ สีนี้เลยเหรอ มันดีกว่า ใช่ สีแบบตัวแรเลยท่านผู้ชม อย่างแรกก็คือเราสามารถทำการอัปเกรดตัวละครได้ ดูแต้มที่อัปเกรดดีครับ อัพไปที่เลเวล 20 เลย นี่ครับ หมดละ ไอของอัปเกรดมีนะครับ แต่ไม่มีไอตัวเนี้ย หายาก แล้วก็ทำการสวมใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมเลย อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ไม่สามารถตีบวกได้นะตอนนี้นะ อาจจะเป็นสีระดับสูงๆนะ ถึงจะสามารถตีบวกได้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทำการเอาตัวละครที่ซ้ำกันมาปลดล็อกความสามารถพิเศษของตัวละครหรือว่า Awakening นะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวลองดู Naruto เราดิ มีของสีฟ้าอยู่ ก็ ยังไม่สามารถทำการอัปเกรดอะไรได้ นะอันนี้ก็ต้องรอเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจริงๆเกมนี้มีโค้ดด้วยนะเดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับให้เรามาตรงนี้นะสำหรับใครที่จะใส่โค้ดนะให้มาตรงนี้นะครับ เมนูโค้ดนะครับมันจะปลดล็อกนะครับ redeem มันจะปลดล็อกที่ด่าน30นะคือเราต้องเล่นไปด่าน30ก่อนนะครับถึงจะปลดล็อกให้ มันไม่ปลดล็อกให้เลยอ่ะค่อนข้างแบบเซ็งนะครับไม่งั้นผมจะใส่โค้ดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วเนาะอย่างอื่นนะครับเวลาที่เรามีตัวละครแล้วเราจะไปเล่นนะครับมันก็จะมีการจัดทีมลงไปเนาะแบบนี้ นี่ตัวละครลงไปแบบนี้นะครับทีมเราก็จะโหดขึ้นนะค่าพลังก็จะสูงขึ้นเนาะ อย่าลืมรับพวก ของอะไรตรงนี้ด้วยนะครับเกมนี้มันจะมีระบบ idle ด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ยที่เรารับไปเมื่อกี้ครับมันจะฟาร์มพวกทรัพยากรฟาร์มของให้อัตโนมัติเนาะแล้วถัดมาก็จะมีตัว summon ตัวนี้นะครับ summon อสูรรับใช้นะ นี่ครับ นี่ตัวนี้อย่างเท่ครับ มีค่อนข้าง เยอะนะ เดี๋ยว นี่ อสูรรับใช้ เยอะมาก มันแบ่งระดับหรือเปล่าไม่รู้นะ ตัวที่เราได้มานะตอนนี้ก็เป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สามารถทำการอัปเกรดได้นะก็จะเพิ่มความสามารถของตัวละครนั่นเองท่านผู้ชม ถือว่าเป็นอะไรที่แบบเด็ดดวงมากที่เหลือก็จะเป็นพวกของรางวัลภายในเกมนะบอกเลยว่าแจกเยอะเหมือนกันนะดูดิแค่ login นะครับนะฮินาตะนะ นี่ ร่างนี้ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่เราได้มาเมื่อกี้เนาะถ้าเราได้ตัวละครซ้ำมาก็สามารถทำการอัปเกรดได้แล้วก็มีของแล้วก็อันนี้ น่าจะเป็นตั๋วสุ่มนะครับ10ใบ ล็อกลีด้วยเหรอคืนนี้จะเป็นของรางวัลที่เขาแจกนะแค่ login เฉยๆ เนาะ อันนี้ก็ พวกของต่างๆอย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะบางอันก็จะเป็นเติมซะส่วนใหญ่ไม่ใช่บางอันดิส่วนใหญ่จะเป็นเติมนะพูดผิด โอเคนี่ก็รับของไปเห็นไหม เนี่ยรับของไป เนี่ยของเพียบเลยนะครับ อันไหนรับได้ก็รับไปก่อน นี่รับไปละ อีเวนต์ครับก็มีกิจกรรมเนาะตรงนี้ก็จะเป็นกาชาเพิ่มเติมนะ store ก็จะเป็นขายของขายแพ็กเกจต่างๆเนาะใครอยากจัดก็จัดกันดูนะแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเล่นฟรีกันเถอะนะครับไม่ต้องไปจัดอะไรหรอก น่าจะคุ้มกว่านะ อื่นๆเพิ่มเติม ก็ถ้าจะไม่มีแล้วนะอันนี้ก็ดูแล้ว เดี๋ยวลองไปเล่นทีมใหม่สักรอบหนึ่งนะ นี่กดเริ่มไปเลย ทีนี้ค่าพลังแบบผ่านสบายๆแล้วนะค่าพลังประมาณ 17,000 นะ เรา 20,000 นะครับ ผ่านสบายๆอยู่แล้วนะบอกเลยว่าโหดกว่าเดิมนะเพราะว่าทีมโหดนะ3ตัวละครนะ น่าจะผ่านสบายๆนะ ตอนนี้มันจะเป็นเหมือน buff ด้วยนะเวลาที่เรามีธาตุนะครับแบบนี้ จริงๆถ้ามีธาตุเดียวก็น่าจะได้ buff ดีกว่านี้เนาะอันนี้มี2นะครับเราก็ได้ Attack HP แล้วก็พลังป้องกันพลังป้องกันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เรียบร้อยครับไม่ได้ใช้นะลุงไปก่อนก็ประมาณนี้แล้วกันใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ